กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะพบกันอีกแล้ว นกอันนี้ที่ใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้ดีๆใช่เลย ครึ่งครึ่งกลางกลาง
มันเป็นแม่เซ็งจุงเบยว่ายน้ำ
ก็ดูเฉยๆบินก็ไม่เคยไปถึงไหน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 
รู้แล้วรู้ให้จริงอะ
วิ่งต้องวิ่งให้เก่ง
ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเลงอยู่แค่ในซอย
ถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้กันบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วจ้า
จะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วย
กันเร็วมา
ตามโลกเขาให้ทันไว้น้ำได้เก่ง
เหมือนปลา
บินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปไทย
ถ้าดังนกบิน ถีบตกยัน
เที่ยวแม่ที่ต้องยาน
อึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันน้ำกินดูความหูของตา
ไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะถีบให้ตกจานบินให้ลอยไป
ไกลแสนไกล
อยู่ที่ดาว
พลูโต กราบสวัสดีทุกท่านค่ะกราบสวัสดีทุกๆคนนะคะกราบสวัสดีร่วมตึงกันเลยนะคะ บินเหมือนกันนกอย่างนี้ชื่อใช้เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้นี่ดีใช่เลย คลึงคลึงกลางกลาง
มันเป็นแม่เซ็งจุงเบยว่ายน้ำ
ก็ดูเฉยๆขึ้นดอไม่เคยไปถึงไหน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  รู้แล้วรู้ให้จริง วิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าหากจะเป็นนักเลง
เป็นนักเด็กอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความ
กราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ day นี้ day ที่สิบหกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก้าวข้ามผ่านปัญหาได้อย่างไรนะคะคลิปนี้มีคำตอบจ้า
พาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกัน
เร็วมา
ตามโลกเขาให้ทันไว้น้ำได้เก่ง
เหมือนปลา
บินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปไทยท่า
ทั้งนกบิน ถีบตกยัน
เที่ยวแม่ที่ต้องยาน
อึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่เคยทำกินดูควงหูควงตา
ไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะทีไม่ตกจานบินให้ลอยไป
ไกลแสนไกล
ยานและเที่ยวแม่ที่ต้องยาน
อึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่เคยทำกินดูควงหูควงตา
ไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะทีไม่ตกจานบินให้ลอย
แสนไกล ไปอยู่ที่ดาวพลูโต เฮ้ โอเคนะคะกราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ day นี้นะคะ day ที่สิบหกแล้วสำหรับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะทำตามผลลัพธ์เกิดใหม่ทันทีค่ะนะคะกราบสวัสดีร่วมตึงนะคะทุกๆท่านเลยนะคะไม่ได้ทักใครนะคะแต่ว่ารักทุกๆคนนะคะยังส่งต่อแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดให้กับทุกๆท่านค่ะนะคะซึ่งนะคะหลายๆคนนะคะหรือว่าใครที่อยู่ตรงนี้นะคะหากจะถามว่าทุกคนมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตไหมนะคะตอบได้เลยค่ะทุกคนมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตเช่นโค้ชเหมือนกันค่ะนะคะหลายๆคนอาจจะหรือเราต้องบอกกับตัวเองค่ะว่าเราไม่ใช่คนแรกที่มีปัญหานะคะแต่ทำไมหลายๆคนถึงพักก้าวข้ามผ่านปัญหาตรงนั้นไม่ได้เพราะอะไรเรารู้หรือเปล่าว่าหากเราจะก้าวข้ามผ่านปัญหานั่นคือบททดสอบจักรวาลที่ส่งมาหาเราค่ะหากวันนี้เราจะได้ของขวัญที่มันชิ้นใหญ่ปัญหาที่เข้ามานั่นก็คือยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันเราสามารถก้าวข้ามผ่านหรือว่าสถานการณ์ตรงนั้นได้ไหมเรานะคะคิดดีคิดบวกเขาเรียกว่าบวกขาดกับทุกสถานการณ์ได้หรือเปล่าซึ่งหากเราเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเราแล้วนะคะหรือเราเรียกว่า นะคะหรือนะคะอารมณ์ความรู้สึกคือตัวแปรสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหากวันนี้จากอดีตที่ผ่านมาค่ะเราเคยเช่นโค้ชอีกคนหนึ่งค่ะที่เขาเรียกว่านะคะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่นะคะนอนนะคะหรือว่าน้ำตานะคะในวันที่เรามีความทุกข์ค่ะนะคะนั่นไม่แปลกค่ะหลายๆ ครั้งที่มันทำให้เราร้องไห้หรือว่าเราไม่กล้าไปสู้หน้ากับผู้คนที่อยู่รอบข้างเราเพราะส่วนมากเราเมื่อถึงวันตกต่ำเรานอนร้องไห้ค่ะเราไม่รู้เราไม่รู้ว่ายิ่งเราเสียใจหรืออยู่กับเหตุการณ์สถานการณ์นั้นนะคะปัญหาเหล่านั้นกลับมาหาเราเพราะมันเกี่ยวเกี่ยวกับว่า นะคะกฎของแรงดึงดูดค่ะนั่นคือกฎหลักสิบเจ็ดวินาทีหากเรามีความทุกข์หรืออารมณ์อยู่ในความทุกข์นั้นเกินสิบเจ็ดวินาทีนั่นก็คือสิ่งนั้นกลับย้อนมาหาเราอย่างแน่นอนซึ่งตอนนั้นนะคะโค้ชต้องยอมรับเป็นเนื้อแท้ค่ะว่าโค้ชไม่รู้ตอนนั้นนะคะซึ่งพอเราได้เจอกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะมันทำให้เราลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนในเรื่องของอะไรอารมณ์ความรู้สึกค่ะวันนี้หากคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตสิ่งหนึ่งเลยนั่นก็คือการที่เราต้องลุกขึ้นมาค่ะปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเราเริ่มตั้งแต่นะคะ คิดดีคิดบวกทำไมวันนี้เราถึงต้องมาคิดดีคิดบวกนะคะหลายๆคนอาจจะเข้ามาใหม่ค่ะเราต้องไปเรียนเขาเรียกว่าไปเรียนภาพยนตร์ The Secret หรือว่าการทำงานของสมองนะคะซึ่งในช่องสามเคยเอาออกมาถ่ายทอดค่ะนั่นก็คือคลิป The Neuron ว่าทำไมวันนี้เราถึงต้องมาคิดดีคิดบวกอยู่ตลอดเวลาหากวันนี้การคิดดีคิดบวกของเราจะส่งผลต่ออนาคตหากเราคิดดีคิดบวกมากขนาดไหนหรือว่าเรากำหนดอารมณ์ความรู้สึกของเราได้นั่นคืออนาคตของเรา วันนี้เพียงเรากำหนดอารมณ์ความรู้สึกของเราเท่านั้นค่ะเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ซึ่งกฎนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสำคัญระดับโลกนะคะหรือว่าคุณครูสิตาก็บอกอยู่ประจำในหน้าเพจว่าวันนี้นะคะให้เราคิดดีคิดบวกหรือว่าตีมองข้ามทุกสถานการณ์หลายๆคนถามว่าโค้ชคะในวันที่เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะโค้ชมีปัญหาเข้ามาไหมมีค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่มันบอกกับตัวเองค่ะว่าอีกนิดเดียวนะใกล้จะถึงแล้วนะคะ หลายๆอย่างสถานการณ์หลายๆอย่างที่มาทดสอบกับเราว่าเราจะคู่ควรกับสิ่งนั้นไหมวันนี้เราเอาจริงกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือยังจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเข้ามาทดสอบค่ะไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง นะคะหรือว่าพ่อแม่ของเราสามีของเราหรืออะไรต่างๆนั่นคือยิ่งบททดสอบนะคะหนักขนาดไหนนะคะเราเขาเรียกว่าเราจะได้รับของขวัญแต่มนุษย์โดยทั่วไปทำไมคะไม่มีสติในการไปเกาะต่อซึ่งทำไมคะสติเราได้จากการนั่งสมาธิหลายๆคนบอกว่าพี่ขาวันนี้หนูนั่งสมาธิไม่ได้เลยค่ะการนั่งสมาธิของเรามันไม่ได้นั่งนานเป็นชั่วโมงเราสามารถนั่งได้ตลอดเวลาค่ะนั่นก็คือการนั่งประมาณห้านาทีสิบนาทีแต่ใหม่ๆเราเริ่มต้นใหม่เราก็สักห้านาทีก็ได้ค่ะไม่ว่าคุณจะนั่งห้านาทีสิบนาทีนะคะเราสามารถแผ่นะคะหรือว่ากำหนดแสงของเราซึ่งการนั่งสมาธิแค่เราหลับตาแล้วก็นั่งสมาธินะคะโดยการกำหนดลมหายใจค่ะนะคะหลายๆคนอาจจะได้เข้าไปเรียนกับคุณครูค่ะว่าทำไมคุณครูถึงพาเรานั่งสมาธิซึ่งการนั่งสมาธิจะช่วยให้เรานะคะเขาเรียกว่ามีสติอยู่กับตัวเองหากวันนี้การที่เราจะประสบผลสำเร็จหลายๆคนบอกว่าพี่ขาหนูนั่งสมาธิไม่ได้วันนี้ทุกอย่างมันเริ่มจากการฝึกมันไม่มีคนประสบผลสำเร็จคนไหนค่ะที่ไม่นั่งสมาธิหากวันนี้เราคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเราอยากประสบผลสำเร็จไวๆนะคะการนั่งสมาธิเป็นการนั่ง Alpha State นั่นก็คือการกำหนดลมหายใจค่ะคือเราหายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็กลั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ปล่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะเป็นการเขาเรียกว่านั่งสมาธิได้หลายอย่างมากนะคะซึ่งวันนี้นะคะโค้ชไม่ขออธิบายในส่วนของการนั่งสมาธิโค้ชรู้อย่างเดียวค่ะว่าคนประสบผลสำเร็จบอกว่าเราต้องนั่งสมาธินะคะยิ่งเรานั่งถี่ขนาดไหนนั่นแหละค่ะมันสามารถให้เราดึงสติของเราหากวันนี้เรายังเอา เขาเรียกว่าเอาอารมณ์นะคะเอาอารมณ์นำเหตุผลเราจะไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้ซึ่งการที่เรามีสติมันสามารถให้เราดึงสติกลับมาได้อย่างรวดเร็วค่ะว่าเฮ้ยฉันกำลังจะปี๊ดแล้วนะเฮ้ยฉันกำลังไม่มัน ไม่ได้ยืนอยู่หนึ่งในคลื่นหนึ่งแล้วนะการนั่งสมาธิช่วยได้จริงๆค่ะเพื่อนๆลองทำดูยิ่งเรานั่งถี่ขนาดไหนนะคะเรายิ่งดึงสติโค้ชต้องยอมรับเป็นเนื้อแท้ค่ะว่าการนั่งสมาธิมีผลมากๆโค้ชไม่แปลกใจว่าทำไมคุณครูถึงให้เรานั่งสมาธิบ่อยๆแต่ก่อนโค้ชไม่มีสติคือเราเริ่มใหม่ๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากการฝึกยิ่งเรานั่งถี่ขนาดไหนคุณจะมีสติจับสติตัวเองได้ทันค่ะว่าเฮ้ยฉันกำลังจะไปมีอารมณ์ที่มันไม่ได้ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งซึ่งเรารู้แล้วค่ะว่าอารมณ์ที่มันทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คืออารมณ์ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งคืออะไรเบิกบานบอกรักขอบคุณปิติสุขอารมณ์ดีระริกระรีและบ้าบ้าในความสุขแบบไร้ขีดจำกัดบ้าในความสุขในที่นี้หมายถึงว่าบ้าในความสุขในหัวใจของเราค่ะหัวใจของเราการที่คนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหัวใจของเรานะคะมันมีการเต้นเหมือนเหมือนคุณครูบอกเรานั่นก็คือเขาตีกลองนะคะมันตีกลองอยู่ตลอดเวลามันตื่นเต้นตลอดเวลาหากการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหากคุณมีอาการแบบนี้นั่นคือคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะแต่ถ้านะคะบางครั้งถ้าถามว่ามันมีอะไรไหมที่มาดึงหรือฉุดเรานั่นไงคะมันเกิดจากการเรามีสติหากเรามีสติเราสามารถดึงสติเรากลับมาแล้วมาเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนอิริยาบถหรือว่าเปลี่ยนท่าทางทำไมเขาถึงพูดว่า go to crazy หรือว่าขยับร่างกายบ่อยๆนะคะนั่นแหละค่ะคือปรับเปลี่ยน นะคะในสิ่งที่เขาเรียกว่าอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรคือเขามาดึงเราและสิ่งที่มันจะทำให้เรารู้มากที่สุดจับสติของเราได้นั่นก็คือการนั่งสมาธิยิ่งนั่งบ่อยขนาดไหนยิ่งดีค่ะเพราะการนั่งสมาธิมันห้านาทีถึงสิบนาทีแต่ว่าใหม่ๆเรานั่งห้านาทีก็ได้หลายๆคนบอกว่าเวลาหนูนั่งสมาธิใช่ไหมคะ มันหายใจไม่ทันหรือว่ามันหายใจไม่ออกนั่นคือเป็นอาการของคนที่จะเริ่มฝึกในตอนแรกแต่ถ้าเรานั่งสม่ำเสมอคุณจะกำหนดลมหายใจซึ่งการกำหนดลมหายใจเราจงอยู่กับการกำหนดลมหายใจนั่นบ่งบอกถึงการอยู่กับปัจจุบันของเราไม่ให้สติของเราหลุดขนาดเรานั่งสมาธิว่าสติของเรามีอยู่กับตัวแล้วแต่บางครั้งเราคิดไปก่อนแล้วเห็นไหมคะนั่นแหละค่ะสติแต่ถ้าเราอยู่ในสมาธิมันจะดึงสติกลับมาได้เช่นอารมณ์ของเราเหมือนกันค่ะวันนี้หากเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตอารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวแปรสำคัญซึ่งทำให้เราประสบผลสำเร็จหากวันนี้เรารู้ว่าเราควบคุมอารมณ์ของเราได้ขนาดไหนนั่นคืออนาคตใหม่ของเราวันนี้เราบอกกับตัวเองได้ค่ะว่าฉันไม่เอาแล้วสิ่งที่อดีตที่ผ่านมานะคะเราไม่เคยรู้มาก่อนค่ะว่าเราต้องทำอย่างไรในการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่วันนี้พอเราได้เจอคุณครูสิตาเราบอกกับตัวเองค่ะว่าฉันรอดแล้วนะคะมันไม่มีคนประสบผลสำเร็จหรือว่าคนรวยคนไหนค่ะเขาออกมาสอนเราว่าหากเราปรารถนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตเรารู้แต่ว่านะคะหรือว่า นะคะ อดีตที่ผ่านมาของเราหรือว่าการที่เขาจะร่ำรวยมันเกิดจากการที่เขามีต้นตอหรือว่าเป็นคนรวยอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่วันนี้ทุกคนสามารถลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ค่ะนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ค่ะคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ยิ่งคอร์สที่คุณครูสอนนะคะนั่นก็คือประถมฤกษ์แห่งชัยชนะซึ่งเป็นคอร์สอภินิหารมากๆในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหากทั้งหลายนะคะทั้งหมดที่ได้เรียนมาคุณได้ไปเรียนคอร์สที่คุณครูออกมาสอนฟรีซึ่งวันนี้เป็น day ที่หกแล้วคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอนทุกคอร์สเป็นคอร์สที่ว่ารวมทั้งหมดอยู่กับคอร์สตรงนี้แล้วหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเข้าไปเรียนค่ะนะคะกับเริ่มจากมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันก่อนก็ได้ค่ะแล้วเอาคอร์สปัจจุบันคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งหากถ้าถามโค้ชว่าโค้ชไปเรียนกับคุณครูโค้ชออกมาแบ่งปันมันยังขนลุกนะคะกับคอร์สที่คุณครูสอนเพราะว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดทั้งมวลที่เรียนมานะคะหรือว่าในคอร์สหลายๆผู้นำหรือว่าหลายๆท่านอาจจะได้เรียนคอร์สนะคะซึ่งมันทั้งหมดมารวมอยู่ตรงนี้แต่อยู่ที่เราตัดสินใจค่ะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไหมอดีตเราไม่เคยรู้ค่ะว่าเราต้องทำอย่างไรเราต้องประสบผลสำเร็จเหมือนใครมันไม่มีใครออกมาเป็นแบบอย่างเราแต่พอเราเจอคุณครูสตาร์เราสามารถบอกได้ค่ะว่าฉันฉัน สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้การเปลี่ยนแปลงชีวิตมันง่ายขนาดนี้เองเหรอโดยการที่เราทำตัวให้เรามีความสุขมีความสุขทั้งๆที่อะไรยังไม่เกิดเราสามารถควบคุมโลกภายในของเราได้ไหมนะคะวันนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยรอให้ฉันรวยก่อนฉันถึงจะมีความสุขแต่นั่นมันไม่สามารถที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายหรือว่าไปถึงสิ่งที่เราปรารถนาได้เลยค่ะไอ้ระหว่างทางที่เราเดินสำคัญมากๆนั่นคือเราสามารถมีความสุขกับตรงนี้ได้ไหมนะคะวันนี้กับการเขาเรียกว่าควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราเท่านั้นนะคะและก็อีกอย่างหนึ่งการนั่งสมาธิช่วยให้ได้หรือว่าเวลานั่งสมาธิค่ะโค้ชแนะนำนะคะนั่นก็คือเราต้องนั่งสมาธิเอาให้เวลามันตรงนะคะตรงกับ ตรงเวลาสักหนึ่งหนึ่งสักสักหนึ่งเขาเรียกว่าสักหนึ่งครั้งในหนึ่งวันก็ได้ค่ะเพื่อจะเป็นการจูนจิตกับจักรวาลนะคะทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะคะเพียงกำหนดอารมณ์ความรู้สึกของเราเท่านั้นแต่มนุษย์โดยส่วนใหญ่ทำไมแต่ก่อนเราไม่รู้เพราะเราไม่รู้ค่ะว่าเราไม่รู้อะไรเราไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรทุกคนนะคะหรือว่ามนุษย์โดยทั่วไปใช้อารมณ์ค่ะนำสตินะคะใช้อารมณ์ไปก่อนแต่พอเรารู้เฮ้ยคนประสบผลสำเร็จเขาทำแบบนี้คือเขาต้องควบคุมอารมณ์ซึ่งหากเราควบคุมอารมณ์ของเราได้นะคะมีความสุขตลอดเวลา ยี่สิบเอ็ด วันคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอนนะคะและบวกกับการที่เราบวกค่ะทุกสถานการณ์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดีมากเสมอ เราจะหกล้มนะคะก็คือธรณีรักฉันนะคะหรืออะไรต่างๆหมาจะกัดก็ดีที่ฉันไม่ตายหากเราสามารถบวกได้ขนาดนี้ ยี่สิบเอ็ด วันคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอนทำไมคุณครูสิตาถึงประสบผลสำเร็จใน ยี่สิบเอ็ด วันที่คุณครูทำมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันคุณครูจับเงินล้านได้อย่างไรหากเราคือคนหนึ่งที่บวกขาดได้ถึงขนาดคุณครูคุณนะคะซึ่งมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันคุณครูบอกว่าหากเราไม่ได้เงินล้านจากมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้กลับไปเรียนเพราะคนที่ทำมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันคุณครูได้หนึ่งล้านตรงนั้นซึ่งวันนี้ไม่แปลกค่ะนะคะหากเราบวกขาดได้ทุกสถานการณ์นะคะหรือว่าหลายๆคนจะบอกว่าพี่ขาทำไมหนูเรียนแล้วแต่ว่าหนูไม่เห็นผลวันนี้เราต้องกลับไปถามค่ะทุกๆคนนะคะหรือว่าเรียนมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันสิ่งหนึ่งที่มันไม่เห็นผลนั่นก็คือเราไม่อนุญาตให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะหากวันนี้เราอนุญาตตัวเองให้เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะได้ชีวิตใหม่แต่ถ้าเราไม่อนุญาตตัวเราให้เปลี่ยนแปลงชีวิตจะอ่านสักกี่รอบก็ไม่มีผลค่ะนะคะวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายนิดเดียวค่ะเรียนมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันอนุญาตตัวเองให้มีความสุขอนุญาตเปิดเขาเรียกว่านะคะ เชื่อนะคะ เขาเรียกว่านะคะอนุญาตตัวเองให้มีความสุขอนุญาตตัวเองให้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะซึ่งโค้ชเชื่อเสมอค่ะว่าสินเสมอเราถึงได้เจอกันบางครั้งหลายๆครั้งพอเราส่งมหากาพย์ให้กับหลายคนจะบอกว่าหนูไม่รู้เรื่องนั่นไม่แปลกค่ะเพราะว่ามนุษย์โดยส่วนใหญ่ เขาคือคนบนโลกใบนี้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะที่ล่วงรู้ความลับนี้แต่เราวันนี้โคตรโชคดีค่ะนะคะวันนี้เราเจอทางลัดทาง ทางรอดทางรวยแล้วเหลือแต่เราเป็นคนกำหนดค่ะว่าเราจะเดินตามทางลัดนี้ไหมมันไม่ใช่ทางลัดมันไม่ใช่ทางลัดธรรมดาหรือว่าทุกคนรู้แต่มันเป็นทางลัดระดับโลกที่ไม่ว่า นะคะคนสำคัญระดับโลกอย่างเช่นอับราฮัมฮิตแอลเบิร์ตไอน์สไตน์สองพี่น้องตระกูลไรท์เขาก็ใช้ทางลัดนี้แต่จะมีสักกี่คนที่เอาออกมาทำเป็นมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันเอาไว้ให้เราเรียนนะคะหลายๆคนอาจจะเรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะแต่มันจะไม่ มันเราไม่สามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้หากไม่มีมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันซึ่งมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตวันนี้จะดีแค่ไหนนะคะที่ทุกครอบครัวนะคะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะคะรับผิดชอบชีวิตหนึ่งครอบครัวแต่ต่อหนึ่งคนก็ยังดีค่ะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายมากๆเลยนะคะวันนี้ใครได้ฟังคลิปนี้คุณโคตรโชคดีมากๆค่ะนะคะจงไปต่อเสมอไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรหลายๆคนเริ่มในการไลฟ์สดนะคะหรือว่ามีคนมาบอกว่ามันบ้าไปแล้วนั่นแหละค่ะนะคะหากวันนี้เราไม่มีใครบอกเราว่าคุณบ้าไปแล้วคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคือเรายังเหมือนเดิมแต่ถ้ามีคนมาบอกเราว่าเราบ้าไปแล้วนั่นแหละค่ะชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะค กับคลิปดีๆนะคะนายังแบ่งปันส่งต่อเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะเพราะเราให้สัญญาสัจจะคำมั่นกับตัวเองค่ะและก็ต่อจักรวาลว่าหากฉันรอดฉันจะออกมาช่วยเหลือหรือว่าแบ่งปันนะคะในสิ่งที่ฉันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตว่าเพราะอะไร คำมั่นสัญญานั้นไม่เคยลืมค่ะนะคะและก็เชื่อเสมอว่าใครได้เจอฉันเขาโคตรโชคดีและเขาจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ใจหรือว่าไวกว่าฉันที่ได้รับนะคะเพราะสิ่งที่ฉันได้นำออกมาแบ่งปันนั้นเกิดจากเราที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะหากวันนี้เรารู้แต่เราไม่ลงมือปฏิบัตินั่นคือไม่มีผลเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแน่นอนนะคะซึ่งการที่เราเจอกันชอบพูดบ่อยๆมากเลยค่ะว่าสินเสมอถึงเราได้เจอกันหากคุณครูคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต ทำได้นะคะง่ายมากๆเลยค่ะนะคะวันนี้นะคะคงต้องขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะนะคะคนบนโลกนี้ไม่มีใครไม่มีปัญหาแต่เราจะก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นได้อย่างไรมันอยู่ที่หัวใจเราเท่านั้นเองค่ะนะคะวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้กราบสวัสดีค่ะ ไม่ได้ทักใครแต่รักทุกๆคนนะคะปิดลูกกระตาไว้ รักเด้อ